มนุษย์จะเริ่มเข้าใจคุณค่าของเวลา ก็ต่อเมื่อได้ยินเสียงเข็มนาฬิกา เดินอยู่ในบ้านที่เงียบงัน เช้าวันหนึ่งที่เงียบทรงบราว กับกระจกสะท้อนชีวิตทั้งชีวิต แสงแดด ยามเช้าสาดผ่านหน้าต่างเข้ามา เกาะอยู่บนละอองฝุ่นที่ลอยละล่องในอากาศ บนโต๊ะ มีถ้วยชาร้อนที่เพิ่งชงใหม่ ควันยังลอยอ้อยอิง ทุกอย่างเงียบสนิทจนได้ยินเสียงเข็มนาฬิกาขยับทีละก้าวอย่างช้าๆ สม่ำเสมอ เยือกเย็น และอดทน ราวกับว่าเวลาเองก็กำลังหายใจอยู่ในห้องนั้น ตอนที่ยังหนุ่มสาว เรามักคิดว่าเรายังมีเวลาอีกมากพอที่จะเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลง รัก ขออภัย หรือใช้ชีวิตอย่างที่อยากจะเป็น แต่แล้ววันหนึ่ง เรากลับตระหนักว่าเราได้ใช้เวลาครึ่งชีวิตไปกับความเร่งรีบ และลืมหยุดเพื่อหายใจลึกๆ สักครั้ง ชีวิตก็เหมือนกับขบวนรถไฟ ตอนยังเด็ก เรามัวแต่มองจุดหมายปลายทางอันไกลโพ้น โดยไม่เคยมองทิวทัศน์ที่ผ่านไปนอกหน้าต่าง จนเมื่อรถไฟเริ่มช้าลง ภาพเก่าก็ผุดขึ้นมาในใจ ชัดเจนจนเจ็บปวด บางเช้า คนเรานั่งเงียบอยู่เป็นชั่วโมง ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่มองดูพระอาทิตย์ขึ้น สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ที่ดูเหมือนไร้ความหมาย กลับทำให้เรารู้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือ ชีวิตนั้นสวยงามเสมอ เพียงแต่ตอนเราวุ่นวาย เราไม่เคยมีความอดทนพอที่จะมองเห็นมัน เวลามีวิธีล้อเล่นกับเราที่แยบยลนัก ตอนที่เราคิดว่าเราควบคุมมันได้ แท้จริงแล้ว มันได้ขโมยทุกวินาทีไปอย่างเงียบๆทุกปีที่ผ่านไป ความทรงจำบางอย่างจางหาย คนที่เรารักจากไป นิสัยเก่าหมดสิ้น และเมื่อเรานั่งลงกับตัวเอง เราจะรู้ว่า สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่งาน เงินทอง หรือชื่อเสียง แต่คือช่วงเวลาเล็กๆ ที่เคยทำให้เรายิ้มได้ ชีวิตในทุกวัยสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ขอแค่เราช้าพอที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง เสียงน้นกร้องยามเช้า กลิ่นชาหอมอ่อนๆ แสงแดดที่ลอดผ่านผนัง สิ่งเหล่านี้ที่เราเคยมองข้าม กลับกลายเป็นส่วนที่งดงามที่สุดของชีวิต บางที วัยเกษียณอาจไม่ใช่จุดจบ แต่คือเครื่องหมายจุลภาคอันอ่อนโยน หลังจากประโยคยาวของปีเดือนที่เร่งรีบ เราไม่จำเป็นต้องมีเหตุการณ์ใหญ่ หรือบทเรียนราคาแพง บางครั้ง แค่เช้าหนึ่งเช้าที่สงบ ก็เพียงพอจะทำให้เรารู้ว่า การใช้ชีวิตอย่างช้าไม่ได้หมายถึงการหยุดนิ่ง แต่มันคือการเริ่มต้นจริง ๆ การเริ่มมอง การเริ่มรู้สึก การเริ่มให้อภัย และการเริ่มขอบคุณที่เรายังอยู่ตรงนี้ ผู้คนมักคิดว่าเกษียณ หมายถึงหมดเวลา เป็นตอนท้ายของหนังเรื่องชีวิต แต่หากมองให้ลึก มันคือช่วงเวลาที่เรามีอิสระที่สุดในชีวิต ไม่มีใครเร่ง ไม่มีใครคาดหวัง ไม่มีสิ่งใดต้องไล่ตามอีกต่อไป เราสามารถใช้เวลาทั้งเช้าเพื่อชงชา มองแสงแดด อ่านบันทึกเก่าๆ แล้วพบว่าหัวใจของเราสงบเหมือนผืนน้ำ และในความเงียบนั้นเอง บางคนเริ่มเขียนสิ่งที่พวกเขาเพิ่งเข้าใจหลังจากทั้งชีวิต บทเรียนเล็กๆ 7 ข้อเกี่ยวกับเงิน สุขภาพ ครอบครัว มิตรภาพ การให้อภัย และความกตัญญู 7 บทเรียนนี้อาจดูเรียบง่าย แต่กลับมีพลังพอที่จะส่องทางให้ชีวิตทั้งชีวิต เพราะสุดท้ายแล้ว ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีทุกสิ่ง แต่อยู่ที่การรู้จักเห็นคุณค่าในสิ่งเล็ก ๆ ที่เรายังมีอยู่ เสียงเข็มนาฬิกายังคงเดินไปเรื่อยๆ ในทุกเช้า เสียงนั้นไม่ใช่เพียงสัญญาณของเวลาอีกต่อไป แต่มันคือเสียงเตือนให้รู้ว่าชีวิตยังคงดำเนินอยู่ แม้ความเงียบจะปกคลุมทั่วบ้าน แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความคิด ความทรงจำ และความเข้าใจที่ค่อยๆ เติบโตขึ้นจากรอยแผลของวันวาน 3 บทเรียนแรกของชีวิตเริ่มปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ ไม่ได้มาจากคำสอนในหนังสือ หากแต่มาจากการได้ใช้ชีวิตจริง ๆ ด้วยหัวใจที่เคยเหนื่อยล้า เขาเคยใช้เวลาครึ่งชีวิตวิ่งตามสิ่งที่เรียกว่า เงิน เหมือนคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ ทุกวันเต็มไปด้วยตารางงาน การนัดหมาย และเป้าหมายที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาเคยคิดว่าเงินคือคำตอบของทุกอย่าง เป็นกุญแจที่ไขไปสู่อิสรภาพ แต่เมื่อมองย้อนกลับไป เขาเพิ่งเข้าใจว่าเงินไม่เคยทำให้ใครเป็นอิสระได้จริง ถ้าใจยังคงติดอยู่ในความอยากที่ไม่รู้จบ เงินคือสิ่งจำเป็นในชีวิต แต่ถ้ามีมากเกินไปโดยไม่มีปัญญา มันก็จะกลายเป็นโซ่ตรวนที่รัดแน่นขึ้นทุกวัน บางคนทำงานหนัก 40 ปี เพื่อเก็บเงินไว้ในธนาคาร แต่เมื่อถึงวันที่ร่างกายหมดแรง กลับไม่มีโอกาสใช้มันอย่างที่ฝันไว้ พวกเขามีเงินมากพอจะซื้อของทุกอย่าง ยกเว้นเวลา และไม่มีจำนวนเงินใดซื้อคืนเสียงหัวเราะในโต๊ะอาหารที่ว่างเปล่าได้เลย เขาเคยคิดว่าเมื่อเกษียณแล้วจะสบาย แต่เมื่อถึงวันนั้นกลับพบว่าความสุขไม่ได้เกิดจากจำนวนเงินในบัญชี หากเกิดจากการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ปลูกผักในสวนเล็กๆ ชงชาให้ตัวเองยามเช้า แล้วได้ยินเสียงหัวใจเต้นช้าๆ อย่างสงบ นั่นแหละคือความร่ำรวยที่แท้จริง เมื่อเริ่มเข้าใจเรื่องเงิน เขาก็หันกลับมามองเรื่องสุขภาพ เขาเริ่มจำได้ว่าเคยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชอบหัวเราะเสียงดัง ทุกเย็นหลังเลิกงานทั้งคู่มักชวนกันไปเดินเล่น แต่วันหนึ่งเพื่อนคนนั้นจากไปอย่างกระทันหัน ทิ้งไว้เพียงรูปถ่ายในกรอบไม้เก่ากับรอยยิ้มที่ไม่มีวันกลับมา ความตายของเพื่อนทำให้เขาเข้าใจว่า สุขภาพไม่ใช่เพียงส่วนหนึ่งของชีวิต แต่มันคือรากฐานของทุกสิ่ง ตอนหนุ่มสาว เขาเคยเชื่อว่าร่างกายแข็งแรงพอจะทนต่อทุกอย่างได้ เขาอดนอน ทำงานดึก ดื่มกาแฟแทนน้ำ กินอาหารจานด่วนเพราะไม่มีเวลา แต่เมื่อถึงวันที่หมอวางผลตรวจจงบนโต๊ะ เสียงในห้องกลับเงียบลงอย่างประหลาด เขารู้ทันทีว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาไม่ได้เป็นเจ้านายของร่างกายตัวเองเลย เขาเป็นหนีมันโดยไม่รู้ตัว หลังจากนั้นเขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างช้าลง ทุกเช้าเขาออกไปเดินในสวนสาธารณะ สูดอากาศเข้าเต็มปอด กินอาหารให้ช้าลง ฟังเสียงลมแทนเสียงโทรศัพท์ เขาเริ่มขอบคุณร่างกายทุกครั้งที่ยังตื่นขึ้นมา สุขภาพไม่ใช่รางวัลที่ใครมอบให้ แต่เป็นของขวัญที่เราต้องรักษาด้วยมือของเราเอง ไม่มีเงินก้อนใดซื้อร่างกายใหม่ได้ และไม่มีใครสามารถป่วยแทนเราได้เลย และเมื่อร่างกายเริ่มแข็งแรง ใจของเขาก็เริ่มสงบ เขาเริ่มมองเห็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ยากแต่จำเป็นที่สุด เรื่องของครอบครัว บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูกลัว ตอนนี้เหลือเพียงเสียงนาฬิกาและเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ลูกโตแล้ว มีชีวิตของตัวเอง และไม่ได้กลับบ้านบ่อยเหมือนก่อน เขาเคยรู้สึกเจ็บลึกในใจ คิดว่าลูกลืมพ่อแม่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขากลับเข้าใจว่ามันไม่ใช่ความเย็นชา หากแต่เป็นธรรมชาติของชีวิต ไม่มีใครสามารถอยู่กับใครได้ตลอดไป เหมือนนกที่ต้องบินออกจากรังในวันหนึ่ง เขานึกถึงตอนที่ตนเองยังหนุ่ม เคยทิ้งบ้านเกิดไปทำงานในเมืองใหญ่ พ่อแม่ของเขาก็เคยยืนมองตามหลัง โดยไม่ร้องขอให้กลับ เขาเพิ่งเข้าใจความเงียบในแววตาของพ่อในวันนั้น ว่ามันเต็มไปด้วยความรักที่ไม่ต้องเอ่ยคำ เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะรักโดยไม่ยึดติด ยอมรับว่าลูกมีชีวิตของตัวเอง เขาไม่ต้องการให้ลูกกลับมาหาเพื่อทำหน้าที่ แต่หวังเพียงให้ลูกได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการ เพราะสุดท้าย ความรักไม่ใช่การกักขัง แต่คือการให้เสรีภาพแก่กัน เขายังจดจำคำพูดของเพื่อนคนหนึ่งที่เคยบอกว่า อย่าสอนลูกว่าควรใช้ชีวิตอย่างไร แต่จงใช้ชีวิตให้ลูกอยากเป็นเหมือนเรา ประโยคนั้นฝังอยู่ในใจเขามาตลอด เมื่อเข้าใจเรื่องเงิน สุขภาพ และครอบครัว เขารู้สึกว่าชีวิตเริ่มเบาขึ้น ไม่ใช่เพราะมีสิ่งของน้อยลง แต่เพราะเขาเลิกแบกสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อไปได้ เขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีกแล้ว เงินที่มีพอใช้ สุขภาพที่ยังพาเดินได้ และความรักที่ไม่ต้องครอบครอง แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับชีวิตที่เหลืออยู่ เขาเริ่มมองเห็นสิ่งอื่นๆ รอบตัวชัดเจนขึ้น เห็นเพื่อนเก่าที่มักยิ้มให้กันในสวน เห็นเด็กน้อยวิ่งเล่น เห็นคนแปลกหน้าเอื้อเฟื้อกัน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เขาเริ่มเข้าใจว่า หลังจากเราวางอดีตลงได้ เราถึงจะเริ่มมีพื้นที่ในใจพอจะรับแสงของวันใหม่ เสียงนาฬิกายังคงดังไม่ต่างจากเดิม แต่คราวนี้ เขาไม่ได้ฟังด้วยความกลัวเวลาที่ผ่านไปอีกต่อไป เขาฟังมันด้วยความรู้สึกขอบคุณ เพราะทุกวินาทีที่ยังได้ยินเสียงนั้น หมายความว่าเขายังมีเวลา เวลาที่จะใช้ชีวิตให้เรียบง่าย และใช้หัวใจให้เต็มที่ที่สุด เมื่อคนเราได้เรียนรู้ที่จะวางสิ่งที่หนักไว้ข้างหลัง วางเรื่องเงินที่เคยกังวล วางความกลัวต่อความเจ็บป่วย วางความคาดหวังต่อลูกหลาน ใจของเราจะเริ่มมีที่ว่างมากขึ้น พื้นที่ที่เคยเต็มไปด้วยความวุ่นวาย กลับกลายเป็นความเงียบสงบที่อบอุ่น เหมือนสวนเล็กๆที่ถูกกำจัดวัชพืชออกไป เหลือเพียงแสงแดดอ่อนและกลิ่นดินหอมจางๆ ในช่วงบ่าย และในพื้นที่ว่างนั้นเอง เมล็ดพันธุ์ของมิตรภาพ การให้อภัย และความปรารถนาที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็เริ่มเติบโตขึ้นอย่างเงียบงัน วันหนึ่ง เขาออกไปเดินในสวนเหมือนเช่นทุกวัน ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าใส และลมพัดเบาๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่มีชายชราอีก3-4คนกำลังนั่งเล่นหมากรุก เสียงหัวเราะดังขึ้นเป็นระยะๆ แทรกอยู่ในเสียงนกและเสียงลม เขาเดินผ่านหลายครั้ง แต่ไม่เคยกล้าเข้าไป จนวันหนึ่ง ชายคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นแล้วยิ้ม พลางพูดว่า มานั่งด้วยกันสิ โต๊ะนี้ยังว่างอยู่ คำชักชวนเรียบง่ายนั้น กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่อบอุ่นที่สุดในช่วงชีวิตบั้นปลาย ตั้งแต่นั้นมา เขาจะมาที่สวนทุกเช้า เล่นหมากรุกบ้าง พูดคุยบ้าง บางวันก็แค่เงียบๆ มองดูแสงแดดลอดผ่านใบไม้ ทุกคนมีอดีตที่แตกต่างกัน แต่เมื่ออยู่ด้วยกัน ไม่มีใครพูดถึงตำแหน่ง เงินทอง หรือเรื่องเก่าๆอีกเลย มีเพียงเรื่องไร้สาระที่ชวนหัวเราะ และคำถามง่ายๆอย่าง วันนี้นายกินข้าวหรือยัง มิตรภาพในวัยนี้ไม่ต้องการคำสัญญาใดๆ แค่ได้เจอกัน ยิ้มให้กัน นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะรู้สึกว่าเรายังมีคุณค่าในโลกใบนี้ เขาเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่จำเป็นต้องใหญ่โต มันอาจอยู่ในถ้วยชาที่แบ่งกันดื่ม ในขนมปังที่แบ่งครึ่งกันกิน หรือในเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นโดยไม่มีเหตุผล มิตรภาพในวัยชราไม่ต้องการความยืนยาว แค่มีความจริงใจเพียงพอ ก็สามารถทำให้ชีวิตมีสีสันได้อีกครั้ง เวลาผ่านไป วันหนึ่งมีเก้าอี้ตัวหนึ่งว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งอยู่ ทุกคนรู้ดีว่าเพื่อนคนหนึ่งของพวกเขาได้จากไปแล้ว ไม่มีใครพูดอะไร แต่หลังจากเงียบไปชั่วขณะ หนึ่งในพวกเขาก็ยกถ้วยชาแล้ว พูดเบาๆว่า วันนี้เราจะเล่นให้เขาอีกหนึ่งเกมนะ แล้วทุกคนก็หัวเราะ ทั้งที่น้ำตาเอ่อคลอ มิตรภาพแท้จริงไม่เคยตายจาก มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปจากการอยู่ข้างๆ เป็นการอยู่ในหัวใจ ไม่นานหลังจากนั้น เขาได้พบคนคนหนึ่งที่เคยทำให้เขาเจ็บปวดในอดีต คนที่เขาไม่คิดว่าจะอยากเห็นหน้าอีก แต่โชคชะตากลับพาให้ทั้งคู่มาพบกันโดยบังเอิญในวันฝนตก ในตอนแรกหัวใจเขาแข็งราวกับหิน แต่เมื่อเห็นใบหน้าที่แก่ไปมากของอีกฝ่าย เห็นรอยย่นที่มุมตา และเสียงพูดที่แผ่วเบาลง เขากลับรู้สึกถึงความอ่อนโยนบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรกันมาก มีเพียงคำว่า ขอโทษ ที่เปล่งออกมาเบาๆ แต่หนักแน่นพอจะปลดพันธนาการในใจ ที่เขาแบกไว้มานานหลายสิบปี เขากลับบ้านในเย็นวันนั้นด้วยหัวใจที่เบาสุดในรอบหลายปี เขานั่งมองฝนตกนอกหน้าต่าง แล้วเข้าใจว่าการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมแพ้ หรือว่าความเจ็บปวดไม่เคยเกิดขึ้นจริง แต่คือการเลือกที่จะไม่ให้มันทำร้ายเราอีกต่อไป การให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเอง เพราะเมื่อเราให้อภัยคนอื่น หัวใจเราก็เป็นอิสระ การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่มันเปลี่ยนอนาคตของเรา เมื่อหัวใจได้รับอิสรภาพ เขาก็เริ่มมองเห็นโลกด้วยสายตาใหม่ เขาเริ่มสนใจสิ่งเล็กๆ รอบตัว กล้องถ่ายรูปเก่าที่หลานให้ไว้ หนังสือที่อ่านค้างไว้หลายปี หรือแม้แต่การเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เขาเริ่มถ่ายรูปดอกไม้ตอนเช้า ฝึกใช้โทรศัพท์ถ่ายรูป แล้วลงรูปในอินเทอร์เน็ตโดยไม่คิดอะไรนัก แต่ไม่นานคนแปลกหน้ามากมายกลับมาคอมเมนต์ชื่นชม บางคนบอกว่าภาพของเขาทำให้พวกเขารู้สึกสงบ เหมือนได้พักจากชีวิตที่เร่งรีบ เขายิ้มกับตัวเอง แล้วเข้าใจว่าการเรียนรู้ไม่เคยมีวันสาย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ความอยากรู้อยากเห็น คือสิ่งที่ทำให้หัวใจยังเต้นแรง การได้เรียนรู้สิ่งใหม่คือการต่ออายุให้จิตวิญญาณของเรา เพราะตราบใดที่เรายังอยากรู้ เรายังมีชีวิตอยู่จริง ๆ คนเราจะไม่แก่ลงเพราะตัวเลขในบัตรประชาชน แต่เพราะหยุดอยากเรียนรู้ หลังจากผ่าน3บทเรียนนี้ เขารู้สึกว่าชีวิตเหมือนแสงแดดยามเย็นที่นุ่มนวล อบอุ่นแต่ไม่ร้อนแรง ทุกสิ่งที่เคยกังวลเริ่มเบาบางลง มิตรภาพทำให้เขายิ้มได้อีกครั้ง การให้อภัยทำให้เขามีอิสระ และการเรียนรู้ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ ทุกเช้าเมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านหน้าต่าง เขาจะยกถ้วยชาขึ้น ดื่มเบาๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ชีวิตยังมีเรื่องดีๆ ให้เรียนรู้อีกมาก เพราะในที่สุดเขาก็เข้าใจว่า ความสุขของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การย้อนกลับไปแก้ไขอดีต แต่อยู่ที่การกล้ายิ้มให้กับปัจจุบัน และพร้อมจะก้าวต่อไปในวันพรุ่งนี้ด้วยใจที่เบาเหมือนสายลม เย็นวันหนึ่ง แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันสาดเข้ามาทางหน้าต่างอย่างแผ่วเบา เงาของต้นไม้ไหวบนพื้นเหมือนการเต้นรำช้าๆของเวลา เขานั่งอยู่ที่โต๊ะตัวเดิม จิบชาอย่างเงียบๆเสียงลมพัดผ่านม่านบางๆ และเสียงนาฬิกาเดินไปเรื่อยๆ เป็นจังหวะคุ้นเคยที่ฟังมานับพันวัน แต่วันนี้เขารู้สึกว่าทุกวินาทีกลับมีความหมาย เมื่อผ่านความวุ่นวายของชีวิตมาเกือบทั้งศตวรรษ เขาได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีจังหวะของมันเอง ฤดูร้อนย่อมผ่านไป ฤดูฝนย่อมมาแทน และแม้ดูหนาวจะเยือกเย็น แต่ก็ทำให้เราซาบซึ้งกับแสงแดดมากขึ้น ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า หรือแม้แต่ชีวิตเอง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมีคุณค่าคือการรู้ตัว ในขณะที่มันยังอยู่ ทุกเช้า เขาจะเปิดหน้าสมุดบันทึกเก่า เขียนข้อความสั้นๆ เพียงไม่กี่บรรทัด วันนี้ฝนตก แต่ต้นไม้ที่ปลูกเมื่อปีก่อนได้ผลแล้ว วันนี้ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กๆข้างบ้าน หรือบางวันก็แค่ วันนี้ยังได้ตื่นมาอีกวัน ขอบคุณนะ ประโยคเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่สำหรับเขา มันคือการเตือนใจว่าความสุขไม่ได้ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ใหญ่โต แต่อยู่ในรายละเอียดเล็กๆ ที่มักถูกมองข้าม วันหนึ่ง เขาล้มป่วย ถูกส่งเข้าโรงพยาบาล เสียงเครื่องมือแพทย์และกลิ่นยาเย็นๆ ทำให้เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เขาไม่ได้กลัวความตาย แต่กลัวว่าจะไม่ได้พูดคำบางคำให้ครบ เขาอยากพูดคำว่า ขอโทษ กับคนที่เคยทำร้าย อยากพูด ขอบคุณ กับคนที่เคยช่วย และอยากพูดรักนะ กับคนที่อาจลืมไปแล้วว่าเขายังรัก หลังจากฟื้นตัว เขากลับมานั่งที่โต๊ะตัวเดิม ท้องฟ้าวันนั้นใสและเงียบ เขามองถ้วยชาที่ควันยังลอยอ้อยอิง แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ถ้าชีวิตจะต้องจบในวันนี้ เราก็พร้อมแล้ว ความสงบที่เขารู้สึกในตอนนั้นไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการยอมรับ เป็นความเข้าใจอย่างลึก ซึ้งว่าชีวิตนี้ไม่เคยเป็นของเรา มันเพียงแค่ยืมมาใช้ เพื่อเรียนรู้ เพื่อรัก และเพื่อรู้จักคำว่า พอ เขาเริ่มเห็นความงดงามในทุกสิ่ง แม้แต่ในความเจ็บปวด เขาไม่โกรธโชคชะตาอีกต่อไป เพราะรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนพาเขามาถึงวันนี้ วันที่หัวใจเขาเบาจนแทบจะลอยได้ เขาไม่ต้องการอะไรเพิ่ม ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว เขาเพียงอยากอยู่เงียบๆ มองฟ้าเปลี่ยนสี และขอบคุณทุกวินาทีที่ยังได้หายใจ ความกตัญญูคือแสงสุดท้ายของวัน และเป็นแสงแรกของหัวใจที่ตื่นรู้ ในยามเย็น เขาเดินช้าๆ ไปที่สวนเล็กหลังบ้าน แสงแดดย้อมทุกอย่างเป็นสีทอง ดอกไม้ที่ปลูกด้วยมือเริ่มบาน กลิ่นดินผสมกลิ่นชาในอากาศ เหมือนบทเพลงที่คุ้นเคย เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ยิ้ม และหลับตา ไม่ได้คิดถึงอดีต ไม่ได้คาดหวังอนาคต มีเพียง ตอนนี้ ที่สวยงามพอ ในที่สุด เขาเข้าใจว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบ มันต้องการเพียงการ อยู่กับมัน อย่างอ่อนโยน และรู้คุณทุกลมหายใจเข้าออกคือของขวัญ ทุกเช้าที่ตื่นคือปาฏิหาริย์และทุกคนที่ยังอยู่ข้างๆ คือเพราะอันล้ำค่า แสงอาทิตย์ค่อยๆ ลับขอบฟ้า เสียงนาฬิกายังเดินต่อไป แต่สำหรับเขา มันไม่ใช่เสียงของเวลาที่หมดลงอีกต่อไป มันคือเสียงของชีวิตที่ยังดำเนินต่อไปอย่างสงบและงดงาม และเมื่อถ้วยชาค่อยๆเย็นลง เขายังนั่งอยู่ตรงนั้น ยิ้มบางๆ พร้อมเสียงกระซิบเบาในใจว่า ขอบคุณสำหรับทุกวันของชีวิต ยามค่ำคืนเริ่มโรยตัวเข้ามา แสงสุดท้ายของวันค่อยๆ ละลายหายไปในเส้นขอบฟ้า บ้านทั้งหลังอบอุ่นด้วยแสงไฟนวลตา กลิ่นชาหอมยังอ้อยหยิ่งอยู่ในอากาศ เขานั่งเงียบอยู่ตรงเดิม สายตาหมอมองไปไกลอย่างสงบ เหมือนคนที่ได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งจนจบทุกหน้า ไม่มีคำถามค้างคา ไม่มีความเสียดาย มีเพียงความเข้าใจลึกซึ้งว่า ชีวิตนี้ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้ อยู่อย่างแท้จริง เขานึกถึงเส้นทางที่ผ่านมา ทุกบทเรียนที่ชีวิตได้สอนอย่างแผ่วเบาแต่หนักแน่น เรื่องเงินที่ทำให้เข้าใจถึงคุณค่าของการพอเพียง เรื่องสุขภาพที่เตือนให้รู้จักดูแลตัวเอง เรื่องครอบครัวที่สอนให้รักโดยไม่ยึดติด เรื่องมิตรภาพที่อบอุ่นเหมือนแสงแดดยามสาย เรื่องการให้อภัยที่ปลดปล่อยหัวใจ และเรื่องการเรียนรู้ที่ทำให้เขารู้ว่ายังมีสิ่งสวยงามรออยู่ข้างหน้า ทั้งหมดนั้นรวมกันกลายเป็นบทเรียนสุดท้าย การรู้จัก ขอบคุณ เขารู้สึกว่าชีวิตเหมือนบทเพลงยาวที่กำลังจบลงอย่างช้าๆ ไม่มีเสียงกลอง ไม่มีเสียงฉาบ มีเพียงทำนองเรียบง่ายที่เล่นด้วยหัวใจ ทุกโน้ตคือความทรงจำ ทุกจังหวะคือรอยยิ้ม และทุกความเงียบคือคำตอบของสิ่งที่เคยสงสัยมาทั้งชีวิต ในบันทึกหน้าสุดท้าย เขาเขียนเพียงประโยคสั้นๆว่า ชีวิตไม่เคยเป็นเรื่องยาก หากเรายอมใจให้อ่อนโยนพอที่จะเข้าใจมัน คำง่ายๆนั้นดูเหมือนธรรมดา แต่กลับกลั่นออกมาจากประสบการณ์ทั้งชีวิต มันคือความจริงที่เขาอยากฝากไว้ให้กับทุกคนที่ยังอยู่บนเส้นทางของการค้นหาความหมาย เพราะสุดท้ายแล้ว มนุษย์ทุกคนต่างเดินทางในเส้นทางเดียวกัน เพียงแต่จังหวะของการตื่นรู้ไม่เท่ากัน บางคนเข้าใจเร็ว บางคนต้องใช้เวลา แต่ไม่มีใครสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่มีใครแก่เกินไปที่จะยิ้ม ไม่มีใครหมดหวังเกินไปที่จะรัก และไม่มีใครไร้ค่าเกินไปที่จะมีความสุข เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงดาวแรกของคืนปรากฏขึ้น แสงเล็กๆนั้น ระยิบระยับราวกับหัวใจที่ยังเต้นอยู่ เขาหัวเราะเบาๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า บางทีชีวิตก็เหมือนท้องฟ้า แม้ดวงอาทิตย์จะลับไป แต่ดวงดาวก็จะขึ้นแทน หากคุณยังตื่นในเช้าวันพรุ่งนี้ จงยิ้มให้กับชีวิตอีกครั้ง เพราะการได้มีชีวิตอยู่ คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เสียงนั้นไม่ได้เร่งเร้าอีกต่อไป แต่กลายเป็นจังหวะที่กล่อมใจให้สงบ เขาหลับตาลงเบาๆ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามจังหวะของมัน ลมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอเหมือนคลื่นที่ซัดเบาๆ เขาไม่ต้องการจะจบชีวิต แต่เพียงต้องการอยู่กับมันอย่างรู้คุณและสงค่ำคืนนั้นเงียบงัน แต่อบอุ่น ทุกสิ่งนิ่งเหมือนภาพถ่ายสีน้ำที่สวยงาม และในความเงียบนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจอย่างชัดเจน เสียงที่พูดว่า ขอบคุณสำหรับชีวิตที่ได้ใช้ และสำหรับทุกวันที่ยังมีให้รัก นี่คือบทส่งท้ายของเรื่องราวทั้ง 7 บทเรียนแห่งชีวิต วงกลมของการเรียนรู้ปิดลงอย่างงดงาม แต่หัวใจของผู้อ่านกลับถูกเปิดออก เพื่อรับรู้ว่าในทุกวินาทีที่ยังหายใจอยู่ ชีวิตกำลังมอบของขวัญให้เราอยู่เสมอ เพียงแค่เรามีสายตาที่อ่อนโยนพอจะมองเห็น และหัวใจที่สงบพอจะรู้สึกได้